ครับผมคือเก่าคือเดิมนะครับ ผมบ่าวเชียงคานเนาะเสาร์นี้ได้มีโอกาส มาเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงครับเลาะบ้านครับคนเลาะบ้านพอดีมาพอครับ ที่ พาพี่น้องไปเบิ่งกบหน่อยครับ กบหน่อยครับ วิธีการเลี้ยงกบหน่อยของเพิ่นครับ เศรษฐกิจพอเพียง เดี๋ยวไปหาเจ้าของฟาร์มก่อนครับอยู่ไสนอเจ้าของฟาร์มเนาะ อ๋ออยู่พี่
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ครับผม
เป็นยังไงเนาะจึง อยากเลี้ยงกบครับ
โอ้ก็คิดว่ามัน การอยู่การกินบ้านเฮาก็คือสิบ่ได้เข้าตลาดนะครับผมก็เลย คิด โครงการหนึ่งว่าเลี้ยงในไร่ในนานี่เวลามี อิหยังมามันก็สิได้กินตามไร่ตามนาเฮานะบัดนี้มันก็สิเวลาเฮามีกับข้าวกับน้ำก็พอจะได้ จับ มาต้มมาลาบมาป่น
กบนี่เอ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองบ่ครับ
ครับวิธีเลี้ยงก็เฮ็ดเพาะพันธุ์เองนะครับเพาะเอง
อ๋อ
ทำเป็นลูกออดเองนะครับ
อืม ทำลูก
แต่แม่พันธุ์บ่หลายดอกแม่พันธุ์ก็ เดือนอันดับแรกก็ อย่างละสองคู่
อืม
แต่วันนี้ก็ให้มันขยายให้มันเสื่องให้มันขยายพันธุ์เองมันวันนี้ก็เลย อันนี้ผมขยายมาได้ ประมาณ
จักรอยโตครับ
หมู่ประมาณนี้ประมาณ พันกว่าก็จะได้อยู่
โอ้พันกว่าโตครับ
พันกว่าตัว
โอ้ครับผมพันกว่าโตเนาะ
พันกว่าตัวนี่ใส่แม่พันธุ์ประมาณ4ตัว
สี่โตโอ้สี่โตได้พันกว่าโตพี่น้อง
ครับ ครับ
บ่แม่นธรรมดาได้
สี่ตัว
แสดงว่าขยายหลายเติบเนาะ
ครับ อันนี้ผมก็แยกแม่พันธุ์ออกแล้วตัวนี้เหลือแต่ลูกหน่อยมัน
โอ้ ตอนนี้เฮาเฮ็ดหยังเนี่ยครับ เลี้ยงหยังเนี่ย
ตอนนี้มีกบกับปลาครับ
โอ้กบกับปลาโอ้เดี๋ยวจังน้อยเขาไปเบิ่งปลาเนาะพี่น้อง
ครับอันนี้กบ ครับครับ
เออเดี๋ยวไปเบิ่งปลาครับพี่น้องโอ้ ลูกออดครับพี่น้อง นี่ถือว่าภูมิปัญญาของบ้านเฮาเนาะเฮ็ดเอง บ่ต้องไปซื้อเขาเพิ่นว่าครับ เฮ็ดเองครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงลดต้นทุนน้อยครับ นี่บ่อปลาครับพี่น้องบ่อปลาครับ
เขาข้างบนด้วย
เออบ่อปลา เรากำลังให้อาหารพอดีครับ แบบว่าเฮาอยู่อันนี้เฮือนทั้งนอกบ้านเพิ่นก็เลย ปั่นกันแท้ขึ้นก็เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ ผสมผสาน ครับพี่น้องเฮาผู้ใดสนใจก็อยากสอบถามหรือคอมเมนต์มาก็ได้เด้อครับเด้อวิธีการเลี้ยงการหยังครับ พี่น้องครับ พอดีเพิ่นกำลังให้อาหารก็ได้จังหวะครับพี่น้องเลยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องก็จะได้ศึกษาผู้ใดชอบเนาะเบื่ออยู่กรุงเทพกรุงไทยอยากกลับมาอยู่บ้านเฮาเนาะ
ขาย
เฮ็ดขายก็ได้เฮ็ดกินแบบว่าเฮาบ่ต้องซื้อ ตลาดเนาะ เลี้ยงงัวเราก็เลี้ยง แต่ผสมผสาน เฮ็ดหลายๆอย่าง ปลาเราก็ใหญ่แล้วครับ พี่น้อง ปลาดุกเนี่ยเลี้ยงจักเดือนแล้วครับนี่ครับ
อันนี้2 เดือนแล้ว
โอ้2 เดือนแล้วครับพี่น้องประมาณ หาโตโลครับ
มันใหญ่เต็มที่
หาโตโลครับ2 เดือนแล้วครับ หาโตกิโลหนึงแล้วครับ พี่น้องโอ้
ไข่อยู่ดอกเขาเนี่ยเห็นมันเนาะไข่ปลาดุกโยนไต่มันดิ มันคือไข่ปลาคอเลย ไข่ปลาคอมันคือไข่ปลาอันอื่น
ติดตามได้เด้อครับบ่าวเชียงคานครับ หาวิธีเกษตรพอเพียงให้พี่น้อง เป็นเศรษฐกิจพอเพียง พอได้อยู่ได้กินครับ